ร้านอาหารก็เยอะ ตอนแรกยายจะถ่ายคลิปเลยโอ้ยถ่ายคลิปกว่าจะได้ลง เนี่ยขนาดซื้อขนมปังยังจองคิวเลย เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เที่ยวไหน ตอนนี้อยู่เฉิงชิ่งค่ะ เฉิงชิ่ง อ่า มาจาก จากเฉิงตูเป็นร้อยกิโลแล้วนะคะ เพราะว่ามันนั่งรถหัวจรวดก็ชั่วโมงกว่า นั่งแท็กซี่มาหาสถานีรถหัวจรวดก็ร้อยชั่วโมงกว่า น่าจะสองร้อยกว่าละมั้งกิโล สองร้อยกว่าโลมาถึงนี่สองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละ ไกลเหมือนกันนะ เอฟ ซี นั่งหลายชั่วโมงแล้วก็นั่งจากที่ที่สถานีรถไฟมานี่อีก โอ้ นั่งนานมาก สวัสดีค่ะ ยายมาไลฟ์ให้ดูค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อ มันเป็นแหล่งที่เที่ยวเลยห้างก็เยอะนะคะ มาล่าไปกินข้าวมาแล้ว ยายหลงสวัสดีค่ะคุณเอ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่นะคะ ห้างดังนะคะนี่ ใครมาก็ถ่ายหมดเลยนี่ห้างนี้นะคะ นี่ห้างนี้ถ่ายทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แค่ซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำซื้อกับข้าวแถวนั่นซื้อของกินก็เข้าแถวต่อแถวยาวเป็นบืดเพราะคนมันเยอะนะคะ เอฟ ซี นะคะสองฝั่งถนนเลย ตรงหอนาฬิกาคนก็เยอะ สวัสดีทุกคนค่ะคุณเอ สวัสดีเที่ยว <laughs> เดี๋ยวยายจะเที่ยวเผื่อทุกคนเลยค่ะ <laughs> โอ้ยของกินหลายลูกสาวข่อยชอบคักเลยของกินนี่ ลูกสาวยายเขาชอบกินแบบนี้นะ มักคักแล้วนะนะ มีแต่ของกินน่ะ ของกินเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปตรงหอนาฬิกาด้วย เอฟ ซี เดี๋ยวยายอยากเข้าเฟรมด้วย ยายอยากเข้าเฟรม สวัสดีค่ะคุณเอยายอยากเข้าเฟรมข้างหลัง นี่ใครๆก็ก็ถ่ายตรงนี้ นี่นี่ นี่ตรงนี้ใครๆก็ถ่าย นี่ นี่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  เขายืนถ่ายกันเต็มเลย สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สมรพาเที่ยวค่ะ เอฟ ซี ทำไมกล้องยายมันมืดจัง กล้องยายมืดมากเลย โอ้โห เมื่อกี้ไปทานข้าวมาแล้วกับลูกสาวนะคะ มันเป็นแหล่งกินแหล่งเที่ยวเที่ยวลูกสาวบอกเขาก็เลยอยากพามาเมืองนี้ เพราะว่าอยู่ตรงเมืองเขาอยู่มันไม่มีแบบนี้ ลูกสาวบอกว่าแม่หนูต้องการอยากกินแบบนี้ อยากเห็นแบบนี้หนูเลยพาแม่มาตรงนี้เขาบอกเงี้ย มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเป็นแหล่งกินด้วยเขาบอกเงี้ย เพราะว่าเมืองที่เขาอยู่มันไม่มีแบบนี้ เนี่ยมีแต่ที่กินหมดเลย ไอ้ผลไม้ชุบไอ้เครื่องเครื่องน้ำตาลน่ะ ไม้บ้านเราไม้ละร้อยใช่ไหม อยู่บ้านเขารู้สึกว่าจะแพงกว่าบ้านเรานะ แพงกว่า เนี่ยหมาล่าเขาอะ ดูหมาล่าเขาสิลูกสาวอยากกินหมาล่าแบบนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยลูก